สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าช่างกำลังทำนะครับ รถเทรลเลอร์นะครับ หัวลากนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้กำลัง ทำตัวโครงอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยแหนบนะครับแหนบแหนบ กำลังทำได้นิดนึงครับ ก็มา ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ช่างกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิปไปดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับช่องช่างต้นนะครับ อ่าสิบล้อหัวลากนะครับเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ เพิ่งทำแหนบได้เสร็จไปสองตัวนะครับกับ อ่าคันซีโครงเหล็กนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่างต้นด้วยนะครับ เอ่อ รอชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ